ชาวราศีเมษคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เรามาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมเป็นชาวราศีเมษนะครับ การงานค่อนข้างวุ่นวายมากพอสมควรช่วงนี้จะมีงานหลายงานนะครับ หรือหลายเรื่องเข้ามาให้คุณต้องจัดการพร้อมๆกันนะครับ ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานนะครับ หรือใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเสริมดวงหนุนชะตาชีวิต หนุนชะตาราศีของคุณนะครับ การเงินควรระวังเรื่องของคนรู้จักจะเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะครับ ความรักคนมีคู่ คุณทั้งสองคนจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ แม้ว่าความรักจะไม่ได้หวานเหมือนที่ผ่านมาก็ตาม ส่วนคนโสดก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนเลื่อนมาเป็นคนรักนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจ กดให้ของขวัญ หรือคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟเป็นรายการโปรดนะครับ หรือกดแชร์ให้คนที่เรารักเพื่อจะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีเมษกันนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผม อาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย